สวัสดีสบายดีเดอ้อ่อไมพี่น้องประสัตวทุกคนเดอ้อช่วงโควิดนะพี่น้องอะได้อยู่บ้านตามเคยเลี้ยงลูกน้องเกียมพนมกเกือกอีไก่ของพนัดเนาะเกือกเกีมกุ๊ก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 เอิ้นกุ๊ก,กไว้ เียน้องกีมกับไก่มากปัญญังนะพี่น้องเนาะตื่นเศร้ามาเพื่อนกะลูกมานี่แหละของมาเพื่อนแกสอบไก่เอ้าไก่ชิตอดละันแกลูกไว้ลูกไว้ชิดเลยนองกีม ไอ้ก่ไก่เราไปหาอีพอไปกินไปส่วงนี้กะพยาตระบาศักษาสุขภาพเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออยู่งาน,นเพื่อความปลอดภัยวันนี้กินกระยากินข้าว็ะเกียร์ <c oughs> นางเป็นอยู่เนาะอยากจะนั่งกับไก่ ไปเกมไปไปหาอีพอไป,ไปไปแม่ชิมมาแตงกินเกมเดี๋ยวนี้เป็นก็ได้ปีกับหนึ่งกับสองเดือนมาสองเดือนเป็นกับมือทีนี้อย่างไปเยลยแด้หาอีพอเอินหาอีพอเอินหไหนอีพอไปแมาลูกมานี่แบบง่วงอยู่เงาน บอกหองปลูกธรรมาศาสตร์นะสุขคาต้นกะมีพี่น้องเฮ้ยแมวโบเห็นช้ำกองโบฟูกาไทย <g id> เก็บผึ้นกับมากปัญญงังอย่าวบกวงแล้วจะถือผึ้นเอาบอลุให้แต่มกวงชุก เก็บไปเหตุบังมองแพนนน่น้ำนักติน้่องหัวหน่วยหืมหืมไหม,มนี่สุกสุกเหลืองเหลืองกองโมโฟกัสหายปื๊บก่ะเดี๋ยวจะเก็บมากินจะเอ๋สบายดียไปลูกสบายดีเชียวตัวใด เอโซนี่ก็อยู่เตอร์เง,งินพ่อแม่พี่น้องเอ้บอยบ่ได้ไปเฮ็ดไปยังเพราะน้องเก็บเป็นกับ,บไ่ได้ไปถ่ายคลิปเลยไปยังแม่ไปยังไปดีเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาเก็บหัวสิงไคไม่นี้สิเห็ด ต้มยำเนาะเพิ่อทำอิดชิลได้กินตั้งแต่คาโควิดปกติกินแต่แกงเราไม่ป้าเป็นกับเมือเซเป็นซื้อกุ้งมาให้แกชิลได้เฮ็ดกินได้บัน,นข่อยมาเสอยวลงมาเนี่ยค่ะลูกสบายดีสบายดีพี่น้องตับพื้นพาลูกไปแกะไก่มา ตัดฟืนแนนตัดฟืนใหม่มมเตรียมเยียมอยู่ไฟอยู่กำเพราะว่ามันหอดเราดูฝนเนี่ยมันฉีกเนาะตัดฟืนมันสิยกก็ดเรตัดตัดใบเพราะว่าณยังงประมาณเดือนสองเดือนเดือดนกลัวบมกลัวเนาะแต่เดื่อ,ดดยอ,ดอยให้ฝาตัดเอาดุออกไหมัต้องฉีกมาดูซอยสวยสวยนี่ ซวยมางสวยเพลงนานปลลุพี่อยเห็นยังมักตื่นเสียงย่านเสียงได้เพื่นทรงผมกระ벙งามแม่ตาไทย แอบโหใก,ใกล้ๆสี่หอดพอนังเกียันก็นเกียมไปให้เกียมฟืน้นเกียมยังหาหดน้ำต้นไม้น้องน้องหดน้ำต้นไม้หรอเปล่าต้นไม้ห<ว>ดแล้วนะพี่น้องแต่ละมือเฮ็ดเวียะเน่นี่เนาะพสว่างคู่บิ๊ดใช่ไหม ไปบ่ได้เพ็่นไว้ออกจากฮืองันอยากกินเฮ็ดปวกไปหาฮ็ดปวกไมาเก็มมะเฮ้ยฮะดอกไม้เอามีกรอกไม้ก่งเมื่อสวยเลยกินน่น้ไมกินนะด้วยอาจบก็จิ๊ดดิัสลกขุนป่าันไงน่าหื่น,น,น,นข้าจา้าง น้ำเย็นยนเป็นอีแยางลูกแค่ว่ามาเห็ดแบกชัยอีพ่อหืมมุนปลามุนดงงานแตงยุงกินตัดมือละหน่อยใชหมืืออื่นตัดใหม่คอยจะขึ้นไปเห็ดกินจังหน่อยกินหนาบอเพราะอยนี้มันหนาเย็น ยิ้มับ <นำ S 1> ลูกน้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็นลูกก็อยากน้ำอยากกินน้ำนะสองพอลูกเพิ่นมาตัดฟืนเฝากันตัดจำนีเด็วเพื่อนเพนิ่นก็ได้ไปหาอยู่ป่าอีกแล้วเนาอพี่น้องเนาอ เมื่สวยก็ได้กินแกงน้ำไม้เห็ดกินผีนน้ำไม้อย,ย,ยู่ก่อแหละพอค่อยได้ออกไปหาเพ้่นอบักใหญ่ๆยาวๆกูกินน้ำไหมแรงไม้หมแล้วก็หดน้ำต้นไหมหมดผักแล้วเนาะสบายดีไหมขาขีบไปมือไอ้หวังไอ้เกิดเปรตกินผู้ซ้อผู้สุน แำลังพูดีไหมเขามาตัดหัวจริย์ใครเพจกินเลยจิตต้มยำแซ่บๆให้พอต้องเกินมกินมือีเบญที่สองนะพี่นงนะเดินมาเกียมข้างหมอเวลาชนิทของหมอม่เวลาเกียมต่เทอนนี้จะพามันไปเดียวนั่งท่านี้ก่อนเดี๋ยวเออใช้่โทรศัพท์ไปไทย ไอคีเราเอาบกม่วงว่าไน้องหมูจะเนั่งจะเนั่งกินบกม่วงเนาะจะนั่งตีบกม่วงแหงอยู่หย่างนี่พากันอยู่จะเนึ่งสบายดีเนาะสบายดีพี่น้องปายถือกล้องให้ไอจีนำไอคีกินพ่อเดี๋ยวพี่น้องวันนี้เนาะ เดี๋ยวสีหาคนเอาไปไว้ก่อนเมื่อไงล่ะหยดเสิดรอไปนี่อยู่นี่มันสถานที่ล้างบาทบาทเบลกี้เนาะน้องทรายมาเด่นสบายดีเท่าลา่ะสบายดีชองเสื้อไน้องสีน้องเอาะองเสื้อวันนี้เอาทรายให้เดี๋ยวบังนย่างก็เอาหยดเสืดรอไปเนาะเก็บเก็บเสือดรอ บ่อนใบ่อยมันถือฝน <ś les> นี่แหละเบียดแต่ละมือแต่ละวันน่าที่น้อเย็ดเบียดเยอะขึอนส่วนเมนื่ยอยออกข้างหน่อตอนใน,นแต่ค่าโควิด Thank คนเนาะเพปาหม้อแหลงเคียมใบพี่น้อ,องเพราะมันสีหาพื้นเนี่ยมีพื้นอยู่อย่างนี้ต้อาไปเคียมใบ Мин <laughs> สำหรับคลิปนี้เฮากับจิคอพักกรไปเพียงจำนี Harmon ้นน้อพี่น้องสำหรับการเห็ดเบี่ยงของเฮามเมืองกันเลยเนาะกระทรวงนี้กับอดทนเบิ่งกันไปก่อนเด้อพอ่พีน้องเพราะว่าหม่ได้คอยออกไปทางไหนเนาะออกไปทางใดกันยกส่วงนี้หมดได้คอยไปเห็ดคลิปสวยเรือสังคมมี่ตาอยู่เกันอยู่ซ่านเนาะส่วนกับเบิ่งไปก่อนเนาะพอพี่น้องแต่กับซิมี่พยายามหาคลิปใหม่ไม่เบิ่งเนาะว่าจะเป็นคลิปหาเห็ดหาหมอหมอใหม่กับซิไปเห็ดใหม่เบิ่งเนาะพอ่พีน้องนี่ก็ ขอลาพี่นอ้องไปเพียงจำนี้เนาะเอลาที่มะพึกบินโดนอีกก่อนเนาะไหนพอกันคลิปหนาพี่นอ้องสำหรับคลิปนี้สบายดี